สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher มิ้นในวิชา art นะคะ วันนี้ Teacher มิ้นจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์ต้นคริสต์มาส เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ เราไปทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์การทำ กระดาษสีเขียว ไม้ไอศกรีม เม็ดโฟมสีขาว กาว แก้วน้ำ กระดาษสีขาว กรรไกร วิธีการทำ นำกระดาษสีเขียวขึ้นมาพับครึ่ง จากนั้นใช้แก้วพลาสติกวางลงบนกระดาษ แล้วนำดินสอมาเขียนตามรูปแก้วได้เลยค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดรูปวงกลมที่เด็กๆวาด วงกลมเด็กๆนะคะ จะทำเป็น3ขนาด ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็กค่ะ ได้วงกลม3ขนาดเสร็จแล้ว ให้นำมาพับครึ่งเหมือนของ teacher เลยนะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษจนครบหมดเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำกาวนะคะ มาทาลงบนหัวกระดาษเลย ทาให้กระดาษทั้งสองด้านติดกัน จะได้กระดาษเป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆทำแบบเดิมจนครบ3ขนาดเลยนะคะ พอเด็กๆได้ครบ3ขนาดแล้ว ให้เด็กๆนำกาวมาทาบนกระดาษไล่จากขนาดเล็ก กลาง และก็ใหญ่นะคะ เด็กๆจะได้ต้นคริสต์มาสแบบ teacher นะคะ ให้เด็กๆนำไม้ไอศกรีมที่เตรียมไว้มาทากาว เสร็จแล้วนำมาติดลงบนต้นคริสต์มาสเด็กๆค่ะ นำกระดาษสีขาวขึ้นมา ให้เด็กๆวาดรูปดาวลงบนกระดาษสีขาวนะคะ แล้วตัดตามรอยรูปดาวของเด็กๆได้เลยค่ะ พอได้ดาวสีขาวเสร็จแล้วให้เด็กๆนำกาวมาติดลงบนต้นคริสต์มาสเด็กๆได้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำเม็ดโฟมสีขาวมาตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ต้นคริสต์มาสของ Teacher มิ้นง่ายไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ วันนี้ Teacher มิ้นไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ